สวัสดีครับซ่อมเครื่องถ่ายง่ายนิดเดียววันนี้ วิธีการเก็บข้อมูล CSV ไฟล์โดย USB Flash Drive จะมีวิธีและขั้นตอนอย่างไรไปชมกันเลยนะครับ เตรียม USB Flash Drive นำ USB Flash Drive เสียบเข้าที่ตำแหน่งช่องเสียบ USB ของเครื่อง จากนั้นกดปุ่มฟังก์ชัน Start Switch On พร้อมกัน รอหน้าจอภาพรันสักครู่จนถึง 9/9 กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 1048 สี่เหลี่ยม กดโอเค หน้าจอจะมีหัวข้อให้เลือก กดเลือก 30 List Print Mode กด Next กด 300 กด Start รอสักครู่จนบันทึกข้อมูลเครื่องเสร็จ จากนั้นกด FS Menu กด Normal หน้าจอจะโชว์คำถาม Pop Up ขึ้นมากดเลือก Yes เครื่องจะเข้าสู่โหมด Shutdown รอหน้าจอภาพรันสักครู่จนถึง 9/9 รอสักครู่ หน้าจอจะกลับมาพร้อมใช้งานได้ตามปกติ จากนั้นถอด USB Flash Drive ออกนำไปเก็บบันทึกข้อมูลต่อไป วิธีเก็บบันทึกข้อมูล CSV ไฟล์นี้ ช่างควรเก็บข้อมูลเมื่อมีการติดตั้งเครื่องใหม่ ซ่อมเครื่องถ่ายง่ายนิดเดียว สวัสดีครับ